บอกใครใครก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะ
อ่า
<laughs> ปุ๋ยลูกละพันสามไม่ได้กินผมหรอก
อื
โอ้โห
ม
ออนซอนฉีดตั้งแต่ตอนนั้นฉีดสามเดือน
อ่า
อ้อยสามเดือน
อ๋อ
สองเดือนกว่าไม่ถึงสามเดือนนี่ครับ
อืม
ฉีดปุ๊บอ้อยพุ่ง
อ้อยพุ่ง
อ้อยพุ่งไวมากเลย
อืม
หญ้าตามไม่ทัน ตามไม่ทันจริงเนี่ยแต่นี่ผมหมดหมดยาฆ่าหญ้าไปแค่ร้อยลิตรอ่ะฉีดรอบข้างแปลงเฉย
อืมอันนี้ฉีดไปกี่รอบ
สามรอบครับ
อืมโอ้ที่เห็นความแตกต่างคือมันเป็นยังไงอ่ะ
อืมมัน ก็อ้อยมันงามแล้วมันประหยัดต้นทุนนี่นะ
อ๋อ หลักๆเลยเนาะลดต้นทุนปุ๋ยแหละเพราะว่าปุ๋ยแพง
โอ้ย ใช่ครับ
พวกปุ๋ยแพงอืม
ลดต้นทุน
โอ้สุดยอด
ปุ๋ยลูกนึงเป็นพัน
เออ
อันนี้
ออนซอนขวดนึงเท่าไหร่
ออนซอนขวดเดียวโอ้ยสามรอบคุ้มเลยขวดเดียวหก
โอ้โห
เออ
ร้อยเก้าสิบ
ตอนขวดเดียวสามรอบ
เอาสมมติแปลงนี้ขวดเดียวหกร้อยเก้าสิบใช้สามรอบ
สิบหก อ่า อ่า
ประหยัดมาก
คุ้มเลยครับใช้โดรนถึงถ้าเกิดเราไม่มีโดรนเราจ้างโดรนเขาบินฉีดก็ไร่ละแปดสิบบาทปุ๋ยลูกละพันสามไม่ได้กินผมหรอก
อืม
โอ้โห
เออ
มันมันมันโอเคอยู่แล้วแล้วก็ฉีดแต่เนี่ย
ออนซอน
อืม
ครับ
เรา
อืม
หลักๆก็ลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดก็
ลดต้นทุน
อ้อย อ้อยอ้อยไม่เหลือง
อืม
อ้อยมันจะใบเขียวอยู่ตลอด
อื
ครับ
ม
อย่างเจ้าอื่นเขาใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดฮอร์โมนทางอื่นอ่ะมันมันเต็มที่ก็เดือนหนึ่งก็เริ่มเหลืองแล้วครับ
ค่ะ
ใบเริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีกลับมาเหลืองเหมือนเดิม
อืม
แต่ไอออนซอนเนี่ยมันฉีด มันมันมันกินได้ผมว่ามันกินได้ยาวกว่า
อ
สามืสี่เดือนก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิม
ม อืม
ฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้ถึงสองสามเดือนสบาย
โอ้โห ดี
จนจนครบรอบที่เราจะมาฉีดอีกอีกรอบหนึ่งครับก็มันก็ยังเขียวอยู่มันสองพันกว่าไร่มัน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 รวมทั้งใส่ รอบเพราะว่า แต่งแต่งแต่งต้นมันใส่สองรอบปีนี้ก็ มาแต่งต้นแค่รอบเดียวน่าจะเหลืออยู่พันกว่าลูก
หายไปสองพัน
โหแสดงว่าลด
เนาะ
ครับ
ลดไปสองพัน
ลดไปเยอะเลยอ่ะ
ลดไปสองพันลูก
เอาถ้า
โอ้ในต้นทุน
สองพันนี่ก็สองล้านแล้วครับ
โอ้
ผมใช้อะไรก็งาม
มันมันประหยัดจริง พ่อผม แกก็ไม่ขาดนะอ้าวสั่งหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมอ้าวสั่งมาหมดแล้วสั่งมา
อืม อืม
แกก็แกเห็นข้อแตกต่างแล้วมันมันงาม ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเรามาฉีดแล้วเอ้ยมันมันก็อยู่เหมือนเดิมมันไม่งามเนี่ยแกจะขัด
อืม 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 อืม
ไม่ต้องแล้วนะนี่ไงพอหมดปุ๊บอ้าวสั่งเลยหมดยังหมดแล้วสั่งอีก
อืมอืม
เนี่ยแกก็จะบอก